เจีดหนึหนึ่งเจ็ดสองลองเจ็ดสามดำเจ็ดส,สี่บทบีกี้กันมาใส่เจยดห้าคงคาแทบราเดินเกินไปไปแล้วก็ทำให้จบใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไว้ใครจะหนีจดจอกดูให้นีดเที่ยวนี้มีเหรอถ้าผู้ชมโอ้แล้วก็ว่าจะมีเฮราภาสารเทพได้ยังไงว่ามาดูในเที่ยวนี้มว่าเป็นคู่ที่อีสปุกลงน้ำแดงน,น,นั่นก็คือค อยากคุเะัมอยู่ว่าอยงไรคุณแพ้หรือจะถงเจาช่วงยาสาวลึกาหาเสุวรรณหูกูลักเอีดเสีกันะเบีเสียสีกันมอยู่อาไม่หนียอกไม่นีหายอะไรเอตักหีได้หรอไม่ได้คุณอ้ยอ้ยอ้ยอ้อ้อออออ้ยออออออยออาเอาเอ บ่อันบ่ทันบ่อนั่นบ่อนั่นบอนั่นบ่อนั่นบ่อ้ั่บ่อนั่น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 บ่อ่นบ่อนั่นบอนั่นบ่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 อนั่บ่อนับ่อ้ัเนบอนั่บ่อ้ั่นบ่อนั่นบ่อนั่นบ่่นบ่อนั่นบ่อนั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 บ่อันบอนับ่อันบ่ออบ่อนั่นบอบ่อนันบอนัน่อนัน่อน